สวัสดีครับ ผมดรไลแมนบุญถมครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากทาง Brio Media ให้มา เล่าเรื่องราวชีวิตที่ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่กับสาธารณชนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกีฬาสำหรับนักกีฬา รุ่นใหม่ๆ ที่จะก้าวสู่ความเป็นฮีโร่ความเป็นคนเด่นคนดังมีชื่อเสียงว่าชีวิตของผมที่ผ่านมา ผ่านอะไรมาบ้างครับ ครับก็เป็น สามสิบ ปี ที่ผ่านมาจากการที่เป็นฮีโร่ของประเทศในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเอ็ด ณ กรุงปักกิ่งครับประเทศจีน ทำให้วันนี้อยากจะมาถ่ายทอดความรู้สึก สิ่งที่ปฏิบัติที่ได้ที่เสียที่ดีที่เลวหรืออะไรต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเพื่อ เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆและเยาวชนหรือสาธารณชนทั่วไปครับ จากชีวิตในวัยเด็กที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งตะกร้อฟุตบอลวอลเลย์บอล แต่ที่ชอบมากที่สุดคือฟุตบอล สามารถออกจากบ้านไปตั้งแต่ตีห้าก็ได้ ถือฟุตบอลไปลูก จนคุณพ่อ มีความรู้สึกว่าลูกไม่รับผิดชอบงานบ้านจะเล่นแต่ฟุตบอลเลย เอาถึงขั้นเอาลูกฟุตบอลไปฟันฟันทิ้งเลย ร้องไห้เสียดายมาก ก็เล่น เล่นฟุตบอลจนเก่งนะครับ สมัยก่อน ผมอยู่ประถมสามเนี่ยผมสามารถเป็นตัวแทนโรงเรียนเพื่อไปเป็นศูนย์หน้าเล่นกับ ทีมโรงเรียนที่มีพวกป หก ป เจ็ด อยู่ในทีม ศูนย์หน้าตัวเล็กๆแต่วิ่งเร็วเร็วคล่องสมัยก่อนนะครับ แรงบันดาลใจในการชกมวยของผมนะครับ หลังจากที่เล่นฟุตบอลจนเก่งในตอนประถม พอมาเริ่มมัธยมครอบครัวเริ่มมีปัญหา ถึงขั้นล้มละลายไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยจาก จากเป็น คหบดีของหมู่บ้านนะครับ สมัยก่อนบ้านผมจะมี มีปั๊มน้ำมัน ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า มีรถเป็นสิบคันเลยอยู่บ้านสมัยก่อน ค้าขายข้าวเปลือก สมัยก่อนจำได้ว่าหน้าบ้านประมาณสี่ไร่เนี่ยกองข้าวเนี่ย เวลา ซื้อขายให้เท่าแก่ในจังหวัดมารถประมาณ สามสี่ รถสิบล้อมาขนข้าวจากบ้านเข้าไปเมือง แล้วก็ซื้อน้ำมันมาขาย ตรงนั้น พอมาสักวัยประมาณ สิบสาม ปี ครอบครัวเริ่มมีปัญหากับแบงค์แล้ว ผม ผมมานั่งไล่ พ่อหมดหมดเงินไปกับแบงค์นั้นประมาณ ประมาณ สามล้านใน ในวัย สิบสาม ของผม ซึ่งก็ประมาณ เกือบ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ ทำให้ เอ้ย สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ก็เลย เตะบอลมันไม่ได้ตังค์ก็เลยต้องมาต่อยมวย ชกมวยครั้งแรก ขออนุญาต นำชื่อครูมวยคนแรกที่พาผมไปชกมวยครับ ชื่อ คุณครูลิขิตล่อดงบัง ซึ่งเป็นพี่ชายที่รักเคารพมาก เท่าทุกวันนี้ยังไปมาหาสู่และมีความรู้สึกดีๆให้กันตลอดมาครับ พาผมไปชกครั้งแรก ชนะคะแนนได้ค่าตัว แปดสิบ บาท พอเริ่มชกครั้งแรกเสร็จได้เงินมา เตะบอลมันไม่ได้ตังค์แล้วในสมัยนั้นต้องชกมวยเท่านั้น ถึงจะ แปดสิบ บาทก็ แปดสิบ บาทในเวลาไม่มีของครอบครัวมัน มันทำให้เกิดแรงบันดาลใจเฮ้ย ได้ตังค์นี่หว่า จำได้ว่าเวลา พอชีวิตจากคหบดีมีอันจะกินเลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านนี่มาณวันหนึ่งไม่มีอะไรสักอย่างเลยเนี่ย แม้แต่ข้าวจะกินนะครับ บาง บางที ในช่วงชีวิตตกต่ำมาเนี่ย จำได้ว่ากับข้าวที่อร่อยที่สุดของผมคือกะเพรากะเพราเครื่องในไก่ จะได้กินตอนไหนตอนที่ผมไปชกมวย โดยเฉพาะเวทีในเมืองจะขอสั่งกะเพราเครื่องในไก่ รู้สึกอร่อยที่สุด เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในช่วงที่ ที่ไม่มีจะกิน หลังจากชกมวยก็พอได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับ มาจุนเจือ พี่น้องพ่อแม่ที่บ้านได้ จนมาวันหนึ่งผม ผมไปเรียนได้ถึงแค่ม สี่ เทอมเดียว แล้วผมหายไปจากโรงเรียนเลย จนเพื่อนๆเขาถาม ด้วยความสงสัยว่า ไลแมนหายไปไหน ทำไมหายเงียบไปเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่าผมไปไหน คือผม เฟดเอาไปจากโรงเรียนเลย เพราะว่า ผมไม่มีตังค์ไปเรียนหนังสือ เข้ากรุงเทพ ไปหาชกมวยหาเงิน พอเข้าไปอยู่กรุงเทพในช่วงช่วงนั้นทุกคนเขาแปลกใจเฮ้ยทำไมไลแมนหายไปเฉยๆทั้งที่ผมเป็นคนอัธยาศัยดีร่าเริง สนุกสนานทุกวันกับเพื่อนตลอดแต่ดูผมหายไป ก็เป็นปัญหาให้กับ ทุกคนถามว่าไปไหนอะไรยังไง แต่จำได้ว่าวันที่ผมออกจากม สี่ เทอมเดียวอ่ะ ผมกับพี่สาวคนหนึ่ง ทั้งบ้านเหลือผมพี่สาวสองคนร้องไห้กอดกันออกจากบ้าน ก็เลย เข้ามาชกมวยในกรุงเทพอย่างเต็มตัว ด้วยความเริ่มชกมวยไทยในจบมมประมาณมสองมสามชกมวยไทยแล้วได้ประมาณสักสิบกว่าครั้งเขาเลยไปชกมวยสากลกีฬาประจำจังหวัดมหาสารคามกีฬากีฬามหกรรมกีฬา จำชื่อได้ว่าชื่ออาจารย์กงเมธ สุวรรณศรี พาเข้าร่วมแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาในจังหวัดมหาสารคาม ก็ผมเป็นคนเดียวที่ได้เหรียญทองของตอนนั้นผมไปเรียนโรงเรียนวาปีปทุม ไปเรียนเขาไปแข่งผมก็ได้แชมป์มาคนเดียวพร้อมรางวัลนักฝีมือนักกีฬายอดเยี่ยม ของแมตช์นั้น อาจารย์ยุทธนาวงบ้านดูกับอาจารย์โพสวัสดิ์ แสงสว่างเป็นผู้ควบคุมทีมมวยจังหวัดมหาสารคามไปแข่งขันกีฬาเขตสมัยก่อนเรียกกีฬาเขต ก็เป็นครั้งแรกที่ไปคัดกีฬาเขตสี่ในอายุไม่เท่าไหร่เองอ่อนๆและอ่อนเลยแต่เข้าไปคัดก็ได้แค่เหรียญเงิน แล้วก็ต้องย้ายตัวเองเข้าไปกรุงเทพเพื่อไปชกมวยหาเงิน ในช่วงเข้าอยู่กรุงเทพผมก็เลย ด้วยความรักเรียนนะผมก็เลยขอผู้ใหญ่ ทางการท่าเรือว่าผมอยากเรียนหนังสือฝากผมเรียนที่ไหนได้ไหม เขาก็ไปฝากที่โรงเรียนเกษมโพลีเทคนิคแถวคลองตัน ซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอเข้าไปเรียนได้สักพัก สถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีเขาประกาศรับสมัครนักกีฬาเพื่อ แข่งขันกีฬาแชมป์เจ็ดสี ในสมัยนั้น ใครชนะจะได้ทองสองบาทได้ทีวีเครื่องหนึ่ง ผมก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครเข้าไปแข่งขัน ตอนนั้นผมน่าจะต่อยรุ่นสี่สิบห้ากิโลกรัม รุ่นผมมีทั้งหมดประมาณสี่ร้อยคนนะทั่วประเทศ ผมก็ต่อยผ่านรอบแล้วรอบเล่ารอบแล้วรอบเล่าตรงนั้นผมมีความมุ่งมั่นมากเลย ไปนอนอยู่แฟลต บางนา กลัวกลัวกลัวสู้เขาไม่ได้ กลัวไม่ได้แชมป์ ผมน่ะบางวันนอนสะดุ้งตื่น กลัวกลัวไม่ได้ลุกวิ่งพอดีโรงเรียนต้องต้องเข้าเรียนเจ็ดโมงเช้าเนี่ย เจ็ดโมงเช้าภาคเช้าภาคบ่ายนะโรงเรียนสมัยก่อน ผมก็เฮ้ยภาคเช้าภาคบ่ายเฮ้ยเรา บางวันกลัวกลัวไม่ได้ซ้อมไงกลัวสู้เขาไม่ได้ บางวันสะดุ้งตื่นมาหกทุ่มใส่รองเท้าจะออกไปวิ่งคือต้องวิ่งวิ่งตีสี่ไม่งั้นไปโรงเรียนไม่ทัน นาฬิกาก็ไม่มีเวลาก็ไม่มีต้องลงมาเอ้าร้านค้ายังไม่เปิดเลยยังไม่ปิด กลับไปนอนก็นอนแบบผวาตื่นว่ากลัวไม่ได้ซ้อม สู้ อดทนฝึกซ้อมจนได้แชมป์ช่องเจ็ดสมัยนั้น แล้วมันก็เป็นการถ่ายทอดไปทั่วประเทศทางจังหวัดครั้งแรกเลยที่ไปเล่นกีฬาแห่งชาติจังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่เห็นแววเห็นเขาก็เลยจ้างไปเล่นให้เขา สมัยก่อนจะเป็นเขาเรียกว่ามือปืนรับจ้างนะ คือพูดตรงๆผมมีตรงไหนที่ทำให้ผมได้เงินก็ได้เรียน ก็ไปเล่น กีฬาเขตครั้งแรกแห่งจังหวัดแพร่ ไปแข่งขันครั้งแรกได้เหรียญเงินนะครับแพ้ รุ่นเก่าแล้ว ชื่อพี่อะไรนะเกียรติเกรียงไกรก้องกรุงเกียรติเกรียงไกรหรืออะไรเนี่ยรุ่นเก่ารุ่นใหญ่แล้วผมก็เพิ่ง ละอ่อนเพิ่งสิบหก สิบเจ็ดเองกำลังเพิ่งเข้าวงการครั้งแรก หลังจากนั้นกลับมา กลับมาพักได้สักพัก ทาง จังหวัดกำแพงเพชรเขาอยากได้นักกีฬาไป ไปเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ก็เลย ก็เลยรับปากไปแต่ผมขอได้ไหมขอผมไปเรียนหนังสืออีกที่ได้ไหม ก็เลยได้ย้ายจาก เกษมโพลีเทคนิคไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร พอดีผู้ใหญ่อาจารย์สาโรจน์อาจารย์สาโรจน์นะครับ นามสกุลอะไรนะอาจารย์สาโรจน์ เป็นผู้ใหญ่ใจดีอุปการะผมให้ไปเรียนที่กำแพงเพชร ก็เรียนแล้วก็เป็นชกตัวแทนกำแพงเพชรไปได้สักพัก พอจนเรียนเหลืออีก ปีหนึ่งจะจบ ปวช ทางจังหวัดร้อยเอ็ดอยากเป็นเจ้าภาพใหญ่อยากจะได้นักมวยผมก็อยากกลับบ้านนะรับปากร้อยเอ็ดเลย เลยขอว่า ขอขอหาที่เรียนให้ผมหน่อยเพื่อจะได้จบปวชซึ่งเหลืออีกเทอมเดียวจะจบไปแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็รับปากเลยมาเรียน จบปวชสามที่โรงเรียนร้อยเอ็ดเทคโนโลยีพาณิชยการ นะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะนานมากแล้วแถมไม่ค่อยได้ไปเรียนด้วย เพราะชกชกมวยเยอะเก็บตัวเยอะเดินทางเยอะนะครับ